งานนี้มีหนาว จูนเมียหนุ่มกะลาฟาดฟ้องเมียน้อยก่อนผัวจัดการทีหลัง ทำเอาโลกออนไลน์ร้อนแรงขึ้นมาทันตาค่ะ หลังล่าสุดนักร้องเสียงเสน่ห์หนุ่มกะลาถูกโยงข่าวเมาส์แรงนักร้องเสียงนุ่ม นักร้องซอฟต์ร็อกพาเมียหลวงไปเที่ยวเมืองนอก ก่อนที่จะพาเมียน้อยไปซ้ำรอยเมียหลวง งานนี้คนเลยพากันโฟกัสหนักมากค่ะ หลังจากมีการหลุดคำใบ้ออกมาเรื่อยๆจากชาวเน็ต ซึ่งแม้จะยังไม่มีการฟันธงนะคะว่าใช่หนุ่มกะลาหรือเปล่า แต่คนก็ไปต่อว่าและสอบถามหนุ่มผ่านโซเชียลกันแล้วทำให้ยิ่งมีดราม่าร้อนแรงมากขึ้นไปอีกค่ะล่าสุดในโลกทวิตเตอร์ แฮชแท็กหนุ่มกะลาได้ถูกพูดถึงหนักมาก พร้อมกับพากันแชร์โพสต์และสอบถามกันยกใหญ่ ก่อนที่ล่าสุดในโลกออนไลน์จะมีคนมาแชร์โพสต์ของสาวจูนภรรยาของหนุ่มค่ะ ที่มีการโพสต์ข้อความสุดแซ่บและมีคำว่าเมียน้อยด้วยค่ะ โดยเป็นการแชร์โพสต์ข่าวของหนิงปณิตาป้อมตัดสินใจเตรียมหย่าจินจรินและฟ้องบุคคลที่สามที่ถูกมองว่าเป็นเมียน้อย โดยสาวจูนเขียนข้อความว่าฟ้องเมียน้อยก่อนค่ะ ส่วนผัวเอาไว้จัดการทีหลังงานนี้คนเลยยิ่งโยงค่ะและเกิดดราม่ารวมถึงพูดถึงหนักมากในตอนนี้ค่ะ